เรื่อง โอวาทจากชายป่าผู้รู้แจ้ง ครั้งหนึ่งในราตรีเดือนมืด ท่ามกลางเสียงหรีดเรไรร้องระงม บรรยากาศสงัดเย็นในป่าลึก มีชายผู้หนึ่ง ผู้ละสละโลก ละบ้านเรือน ทิ้งสิ่งสมบัติไว้เบื้องหลัง จาริกแสวงธรรมอย่างมิหวั่นไหว เขาเดินทางด้วยเท้าเปล่า หาอาศัยเพิงไม้ ใบไม้กลบเป็นหมอน หยาดน้ำค้างหล่อเลี้ยงชีวี มีผู้คนร่ำลือถึงเขาว่า เป็นผู้รู้แจ้งเหนือชายใด ค่ำวันหนึ่ง ขณะที่ชายนักเดินทางนั่งสงบภายใต้ต้นโพใหญ่ มีชายหนุ่มผู้หนึ่งเข้ามากราบ แล้วเอ่ยว่า ข้าอยากรู้ความจริงของชีวิต จะพึ่งสิ่งใดจึงจักไม่ทุกข์ ชายชราผู้รู้ ยิ้มอย่างสงบ แล้วเอ่ยถ้อยวาจาช้าๆดังนี้ ดูก่อนอันบุรุษผู้ใคร่รู้ โลกนี้ไซมิเคยให้สิ่งใดแก่ใครอย่างแท้จริง ทุกสิ่งที่ได้ล้วนแต่ยืมเขามาทั้งสิ้น กายนี้เจ้าก็ยืมธาตุทั้งหลายมาใช้ ชั่วคราวก็มาลายคืนสู่ดิน ใจนี้เจ้าก็ยืมกรรมเก่าก่อรูปมา ตกอยู่ในห้วงหลง เกิดแล้วก็ตายมิรู้สิ้นสุด ผู้ใดรู้เท่าทันสิ่งยืม เห็นของไม่แท้เป็นของไม่แท้ ผู้นั้นไซจึงจักไม่ยึด เมื่อไม่ยึดจึงไม่ทุกข์ เมื่อไม่ทุกข์จึงเป็นอิสระ ความจริงนั้นมิได้อยู่ในตำรา มิได้อยู่ในวัด มิได้อยู่ในคำของอาจารย์ แต่อยู่ในใจอันสงบ สว่าง และปล่อยวางดังลมหายใจเฮือกสุดท้าย ชายหนุ่มนั่งนิ่งดุจอสุนีบาตฝาดกลางอก น้ำตาไหลเงียบๆ พลันจิตรู้วูบขึ้นว่า แท้จริงแล้ว ทุกข์ของเรามิได้อยู่ที่โลก แต่อยู่ที่เรายึดโลกไว้แน่นเกินไป เขากราบลงเบื้องหน้าผู้รู้ แล้วลุกจากที่นั้นโดยไร้คำพูดใดอีก แต่แววตาเบิกกว้าง ดังตื่นจากฝันร้ายอันยาวนาน ธรรมะบางครั้งมิได้ต้องใช้ถ้อยคำมากมาย แต่เพียงรู้ปล่อยให้เป็น ย่อมพ้นพันธนาการนับร้อยที่ผูกใจเราไว้เอง หากท่านรู้สึกถึงความสะเทือนใจในคำสอนนี้ ขอให้ระลึกไว้เสมอว่า ความสงบมิได้ไกล แต่อยู่ในใจที่ปล่อยวาง